โอ้ย เดือนกุมภาแล้วก็ยังตกอยู่ โอ้ย ตกคราวเดียวชั่วโมงเดียวนึง ขาว โลกสีขาว เฮ้ย แป๊บเดียวเอง ดูดูเขาดูเขาตกแป๊บเดียว ขาวเอิดเติด มองอะไรไม่เห็นแล้ว ละลายหมดแล้ว โอ้ <laughs> อากาศก็ไม่หนาวเนาะตกเสยวะ อากาศอุ่นมาก ตกเฉยเลย ดูรถลูกพี่กูเป็นเอเล่
นั่งสุที่หาไว้ในมือห้าขอฟ้อง
อากาศก็บ่หนาวเนาะ ตกเสยวะ หิมะก็บ่ค่อยเย็นเด้พวกนี้ อุ่นๆ เศร้าง่ายบ่บัดทีนี้